คนร้ายหลบหนีการจับกุมของตำรวจขับรถหนีแล้วหลายคนบอกว่าแหม่พรางตัวแบบนี้ดูหนังมาเยอะแน่ๆเป็นยังไงไปดูคลิปครับ สายหนึ่งในในเมืองเหอเจ้อมณฑลซานตงของประเทศจีนนะครับรถยนต์คันนี้เห็นไหมฮะขับมาอย่างเร็วเลยนะแล้วก็มาจอด
อ้าว
ดับเครื่องทำเนียน นึกว่าตำรวจเขาจะไม่เห็นครับ
อุ้ยตำรวจมาแล้ว
นี่สุดท้ายพอรู้ว่าอ้าวไม่เนียนก็เลยพุ่งต่อไปสุดท้ายไปชนต่อนะติดแงกอยู่นี้ไปไหนต่อไม่ได้ครับ
ค่ะ
คือลักษณะที่ขับมาตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปจะเห็นว่ามาด้วยความเร็วสูงแล้วก็ดริฟต์มาแบบนี้เลยนะ
โอ้โห
นี่ อย่างกับในภาพยนตร์ครับคุณนุ่น
อืม
หลังจากนั้นคิดว่าตัวเองจะเนียนได้ ไปจอดข้างๆรถอีกคันหนึ่งริมถนนแล้วก็ดับเครื่องดับไฟเลยหวังว่าเหมือนในหนังไงฮะให้ตัวเองดับเครื่องปุ๊บแล้วตำรวจขับผ่านว้าวว้าวว้าวไปไม่ครับตำรวจเขารู้ทันนะครับก็วิ่งลงมาจะจับคนขับตำรวจถีบไปด้วยทีนึงพอคนขับรู้ว่าเอ้าหนีไม่รอดก็เลยพยายามจะหนีต่อสุดท้ายไปฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ
ติดแงกอยู่ตรงนี้นะครับไปต่อไม่ได้โดนรวบตัวไปตามระเบียบครับ จากการตรวจสอบพบว่ารถยนต์คันนี้ถูกตำรวจตามจับเนื่องจากใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและไม่ยอมจอดตามคำสั่งของตำรวจเพราะว่าคนขับดื่มแอลกอฮอล์มาด้วยนะครับเมาแล้วขับครับ
อ๋อไม่ต้องสงสัยเลย
เออกลัวความผิดก็เลยพยายามหนีสุดท้ายน่าจะโดนข้อหาเพิ่มอีกหลายกระทงเลยนะส่วนวิธีการพรางตัวก็ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดูหนังฮอลลีวูดมาเยอะแน่ๆเลย
สงสัยจะดู MONO ทเวนตี้ไนน์
เป็นไปได้ครับแต่ไม่เนียนจริงๆนะครับ
ค่ะ
นะสุดท้ายก็โดนรวบตัวไปครับ
อ๋อ แหมอุตส่าห์มาจอดเนียนๆหวังจะพรางตัวนะคะเจ้าหน้าที่เขาจำทะเบียนได้แล้วน่ะนะคะ